สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นคิวของราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมิถุนาค่ะ เป็นไพ่ความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับไพ่ของราศีพิจิกสำหรับความรักนะคะ คนโสดคนโสดตอนนี้เหมือนกำลังเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ อ่าอยู่ไกลหรือคนที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ คนโสด อ่าทั้งเนี้ยค่ะ คนโสดราศีพิจิก ต่อให้คุณมีใครเข้ามามากมายให้คุณเลือกเท่าไหร่แต่เหมือนกับว่าคุณก็ยังไม่ได้ลืมคนเก่าของคุณเลย นะคะ คนคนนั้นเนี่ย เป็นคนที่ ทำให้คุณเนี่ย มีความสุขได้ตลอดเวลา ยิ้มหัวเราะ อ่าเป็นคนที่สามารถเติมเต็มให้คุณได้ นะคะสำหรับคนเก่าของคนที่เข้ามาดู สำหรับคนโสด เนี่ยคุณก็ยังตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอเขาต่อให้มีใครมา อ่าเข้ามาพูดปาก พูดคุยกับคุณเนี่ย คุณก็ยังไม่ไม่ได้สนใจ คุณก็ยังทำเป็นเมินเฉย คุณก็ยังรอแค่คนคนนั้น คุณก็ยัง เฝ้ารอแต่เขา อยากให้เขากลับคืนมาคืนดีกับคุณนะคะสำหรับคนโสด เนี่ยเหมือนคุณเฝ้าห่วงแหนเพียงแต่เขาคนเดียวนะ คนคนนี้ คุณรักเขามาก คือเหมือนคุณยังไม่ไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาค่ะสำหรับคนโสดราศีนี้ นะคะ ส่วนใครที่โสดสนิทแล้วยังไม่มีใครเลยเนี่ย มีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ร่วเอ่อเพื่อนร่วมงานค่ะ อายุน้อยกว่าหรือเท่ากันบวกลบไม่เกินปีสองปีนะคะ หรือว่าเขาคนนี้อาจจะมีหน้าเด็กกว่านะคะสำหรับคนโสด ในส่วนของคนที่มีคู่มีคนคุยอยู่แล้ว ตอนนี้ค่ะ คุณทั้งสองก็ยังรักกันดี นะคะ มีความพิศวาสมีความที่แบบว่าอยู่ไกลกัน อาจจะทำงานคนละที่อยู่ห่างไกลกัน ก็คือเหมือนเฝ้ารอเวลาที่จะเดินทางมาพบกัน นะคะสำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้ว แต่ว่ายังยังไม่ได้มีแพลนที่แน่นอนว่า จะมาวันไหน อย่างเงี้ยค่ะ คนมีคู่คนที่ทะเลาะกันนะคะ ตอนนี้อาจจะมีการวนกลับมาพูด คุยมาปรับความเข้าใจกัน เพราะยังไงคุณก็ ทิ้งเขา ไม่ลงตัดไม่ขาดเนาะ กลางคืนก็มีอารมณ์แบบคิดถึงบ้าง สำหรับคนที่มีประเด็นกันนะคะ มีคิดถึง มีอารมณ์แบบอ่อนไหว คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆของคุณกับเขา นะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็ ไม่ได้มีเรื่องอะไรให้กังวลมากมาย นะคะ เพราะว่า ไม่ได้มีไพ่ของการเป็นมือที่สามเข้ามานะคะ คือต่างฝ่ายต่าง รักและหวงแหนซึ่งกันและกันสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าอยู่ไกลกันก็จะ เดินทางมาหากันนะคะ อาจจะข้ามน้ำข้ามภูเขาข้ามทะเลมาอาจจะเป็น ออยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยแฟนของคนที่เข้ามาดูของชาวราศีพิจิกนะคะ อยู่ต่างประเทศอาจจะไปไปมามาไม่ได้อยู่กับที่ ตอนนี้อ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณทั้งสองคนเนี่ยก็หนักแน่นซึ่งกันและกันเฝ้ารอหวงแหนก็คือ ต่างคนต่างซื่อสัตย์มี ความไว้ใจ ให้กันและกัน นะคะไม่ได้มี เรื่องทะเลาะอะไรกันเข้ามาตอนนี้ อืมต่างคนต่างอยู่ใกล้คิดถึงคุณกับเขาก็คิดถึงกันทุกวันยิ่งเป็นช่วงเวลากลางคืนยิ่งแบบนึกถึงช่วง อ่านึกถึงน้ำเสียงเขาคำพูดเขา นึกถึงเวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน อ่า นะคะไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยคุณกับเขาก็ยังมั่นคงซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วถ้าอยากมีน้องก็จะได้มีนะ และอีกอย่างเนี่ย ก็คือพยายาม เชื่อใจกันให้มาก นะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันอาจจะมีช่วงช่วงหนึ่งอะค่ะที่ คู่รักของคุณหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมี ช่วงแบบยุ่งๆไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเนี่ยจนทำให้คุณเนี่ยคิดไปต่างๆนานาว่าเขาไม่ได้รักเราหรอทำไมเขาไม่สนใจเรา นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะถ้าสำหรับคนมีคู่แล้วตอนนี้ก็คือดีค่ะไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ